ค่ะพบกับแอดมินปัตย์อีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะก็คือมาตามคำเรียกร้องเลยนะคะ ก็คือรถ 7 ที่นั่งนะคะ 3 แบบ 3 สไตล์มีแบบไหนบ้างมาดูกันเลยค่ะ อันแรกนะคะเป็น Fortuner นะคะ เป็นไงสวยไหม ตัวนี้นะคะรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยก็คือจะเป็นกระจกที่ดูเรียวนะคะ ดูคล้ายๆตานกอินทรีเลย แล้วก็จะมีไฟตัดหมอกให้ตรงนี้แล้วมีระบบเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะคะ กระจังหน้าจะมาเป็นแบบนี้เนาะ เป็นสีดำตัดสีขาว และที่สำคัญนะคะ โลโก้จะเป็นแบบฝัง ก็คือไม่นูนขึ้นมานะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้ค่ะ Toyota Sienta นะคะ ตัวนี้ก็คือจะมาในสไตล์คล้ายๆรถตู้นะคะ แล้วก็เป็นประตูไฟฟ้าด้วยที่สำคัญนะคะ ตัวนี้จะมีกล้องมองหน้าให้นะคะ มองหลังให้ด้วยนะคะ อันนี้ติดตั้งพิเศษเนาะ ดูนี้ก็คือตัวไฟตามันจะเป็นแบบนูนๆขึ้นมานะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกให้กระจังหน้าก็จะเป็นสีดำตัดสีเงินเหรอ แล้วก็สีขาวนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็มาดูคันสุดท้ายของเรานะคะ ก็เป็น ตัวนี้ค่ะ CRV คันนี้นั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็จะมาในรูปแบบตาของเขาจะมาเป็นทรงสปอร์ตนะคะ ดู ดุนิดนึงโฉบเฉี่ยวนะคะ มีเป็นขั้นให้ มีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ กระจังหน้าก็จะมาเป็นสี เงิน สีดำ แล้วก็สีขาว แล้วก็มีสีเทาตรงนี้ด้วยนะคะ ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะระหว่างเจ้า 3 รุ่น 3 สไตล์ตัวนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ราคาเบามากด้วยนะคะ ตอนนี้ก็อย่าลืมนะคะ ออกรถวันนี้ค่ะฟรี 90 วันนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ แล้วก็มีฟรีดอกเบี้ยอีก 365 วันนะคะ รถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคาต้องที่ประเสริฐผลสกลนครนะคะ